สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเราเล่าผี Podcast ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความเร้นลับ ใน 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้เจอเรื่องราวขนหัวลุกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเงาในกระจก เสียงลึกลับในหอพัก ตุ๊กตาที่เหมือนมีชีวิต และบ้านเช่าติดป่าช้า วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องราวที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสา แต่กลับน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นเรื่องของเสียงเด็กที่มักจะมาพร้อมกับเกมที่เราทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือซ่อนหา เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพลอย หญิงสาวคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดใหม่ เธอคิดว่าชีวิตในคอนโดจะสงบสุขและเป็นส่วนตัว แต่แล้วเธอกลับต้องเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ทำให้เธอต้องตั้งคำถามว่า เสียงที่เธอได้ยินนั้นมาจากเด็กจริงหรือ พลอยเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานอยู่บ้านส่วนใหญ่ เธอเลือกซื้อคอนโดห้องมุมชั้น 10 เพราะต้องการความเงียบสงบและเป็นส่วนตัวเพื่อการทำงาน ช่วงแรกที่ย้ายเข้ามา ชีวิตของพลอยก็เป็นไปตามปกติ เธอมีความสุขกับการตกแต่งห้องและการใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ แต่แล้ว คืนหนึ่ง ขณะที่พลอยกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตอนประมาณตี 2กว่าๆ ความเงียบสงัดของคอนโดก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงใสๆของเด็ก เสียงนั้นฟังดูเหมือนเด็กผู้หญิงกำลังหัวเราะคิกคักอย่างสนุกสนาน และตามมาด้วยเสียงนับเลขดังแผ่วๆ เหมือนกำลังเล่นเกม 1 2 3 4 พลอยขมวดคิ้ว เธอพยายามเงี่ยหูฟัง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เสียงเด็กจะดังมาจากห้องข้างๆ หรือห้องไหนในคอนโดตอนดึกขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น คอนโดของเธอก็เป็นแบบห้องเดี่ยว ไม่ได้มีเด็กเล็กๆ อาศัยอยู่ใกล้ๆ เสียงนับเลขดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 10 แล้วตามมาด้วยเสียงเล็กๆ ใสๆ ที่ฟังดูเหมือนจะอยู่ใกล้เธอมาก เจอแล้ว แอบอยู่ตรงไหนนะ หัวใจของพลอยเต้นรัว เธอรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงนั้นฟังดูเหมือนดังมาจากระเบียงห้องของเธอเอง พลอยพยายามปลอบตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงจากห้องอื่นหรือคิดไปเอง แต่เสียงหัวเราะคิกคักและเสียงนับเลขก็ยังคงดังขึ้นมาเป็นพักๆ เกือบทุกคืนในเวลาเดิมๆ บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งเหยาะๆอยู่ตรงระเบียงห้องของเธอแล้วก็หยุดลง ตามมาด้วยเสียงเจอแล้ว ความรู้สึกหวาดกลัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พลอยเริ่มไม่กล้าออกไปยืนที่ระเบียงห้องตอนกลางคืน เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเล่นเกมซ่อนหาอยู่กับเธอ จุดพีคที่สุดเกิดขึ้นในคืนหนึ่ง พลอยนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงเด็กเล่นซ่อนหาดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงดูเหมือนจะดังขึ้นและใกล้ขึ้นกว่าเดิมมาก เสียงนับเลขดังขึ้นมาจากทางระเบียง 1 2 3 พลอยตัดสินใจรวบรวมความกล้า เธอเดินไปที่ประตูระเบียงอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆ แง้มผ้าม่านออกเล็กน้อยเพื่อมองออกไป วินาทีที่เธอมองออกไป เสียงนับเลขก็ดังมาถึง 10 และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบจะกรีดร้องออกมาสุดเสียง ตรงขอบระเบียงที่เชื่อมกับห้องของเธอ มีขาเล็กๆคู่หนึ่งยืนอยู่ ขาเล็กๆนั้นกำลังหมุนตัวช้าๆ เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็ไม่มีร่างของเด็กคนนั้น มันมีแต่ขาที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆ หายวับไปกับตา พลอยรีบปิดผ้าม่าน กระโดดถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด เธอทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายสั่นเทาไปหมด คืนนั้นเธอไม่กล้าหลับตาเลยแม้แต่น้อย หลังจากเหตุการณ์นั้น พลอยตัดสินใจรีบย้ายออกจากคอนโดห้องนั้นทันที เธอไม่สามารถทนอยู่กับเสียงปริศนาและภาพที่เห็นในคืนนั้นได้อีกต่อไป เสียงเด็กเล่นซ่อนหาที่ดูเหมือนจะบริสุทธิ์ แต่กลับนำมาซึ่งความหวาดกลัวอย่างที่คาดไม่ถึง แล้วคุณล่ะครับ เคยได้ยินเสียงแปลกๆในยามวิกาลบ้างไหม หรือเคยรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเล่นอยู่กับคุณในความมืด ทั้งๆที่คุณอยู่คนเดียว สำหรับคืนนี้เราเล่าผี Podcast ขอลาไปก่อน โปรดติดตามเรื่องราวขนหัวลุกครั้งต่อไปได้ในสัปดาห์หน้า